สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะวันนี้ฟิล์มนะคะจะมารีวิว Baby Bear นะคะจากร้านชวาค่ะนี่นะคะก็จะเป็นตัวใหม่เลยนะคะของ i bloom ทั้งหมดมีสามสีนะคะจะมีสีน้ำตาลสีชมพูแล้วก็สีฟ้านะคะฟิล์มก็เลยเลือกเป็นสีฟ้านี่นะคะเป็นรุ่นใหม่ของ i bloom เลยนะคะที่ออกมาตอนนี้ เดี๋ยวฟิล์มนะคะก็จะแกะออกมาให้เพื่อนดูค่ะนี่นะคะแพ็กเกจค่ะตรงนี้นะคะก็จะเขียนว่า Baby Bear ค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเขียนว่า i bloom ด้านหลังนะคะก็จะเขียนว่า do not eat ค่ะ นี่นะคะแพ็กเกจด้านหน้าสีชมพูนะคะด้านหลังสีเหลืองตรงที่เขาเว้นไว้ตรงนี้นะคะเป็นใสๆก็คือเป็นหัวหมีนะคะนี่หัวหมี เดี๋ยวฟิล์มนะคะก็จะให้เพื่อนๆดู Baby Bear นะคะก็เป็นสกุชชี่หมีฟิล์มนะคะเลือกเป็นสีฟ้านี่นะคะลักษณะของหมี หูนะคะก็จะเป็นสีน้ำเงินค่ะตาสีน้ำเงินนะคะจมูกสีม่วงจุกนมเป็นสีน้ำเงินนะคะกระดุมสีน้ำเงินค่ะลายเส้นที่เท้าของเขานะคะก็จะเขียนว่าบูม ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นตัวย่อค่ะเขียนว่า ดี บี นะคะด้านหลังก็จะไม่มีอะไรนะคะก็จะมีหาง เดี๋ยวฟิล์มนะคะจะมาบีบให้เพื่อนดูกันค่ะ slow นะคะ ก็จะ slow ไม่เยอะมากแต่ว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ หมีตัวนี้น่ารักมากๆเลยนะคะเป็น หมีเด็ก Baby Bear น่ารักมาก ฟิล์มนะคะชอบมากเลยค่ะน่ารักมากเลยอะ แล้วก็เป็นรุ่นใหม่นะคะเพิ่งออกใหม่ นี่นะคะ slow ฟิล์มไม่กล้าบีบแรงแล้วเนี่ยมาใหม่ฟิล์มกลัวค่ะฟิล์มนะคะตอนนี้บีบคนเดียวเหงามากต้องเอาน้องฟิลนะคะมาบีบด้วยฟิล์มนะคะเล่นคนเดียวไม่สนุกเลยเดี๋ยวฟิล์มนะคะจะเรียกน้องฟิลไปเล่นด้วยค่ะน้องฟิล
มาแล้ว สวัสดีค่ะน้องฟิวค่ะ
นี่นะคะฟิล์มก็จะให้น้องฟิลมาบีบสกุชชี่ด้วยนะคะ
กินอะไรอ่ะ
ยาสีฟัน ยาสีฟันมิ้นๆนะ
ของฝรั่ง
ยาสีฟัน ฟิล์มว่ายังไงมันก็กลิ่นมิ้นๆเหมือนกันเนาะ ใช่ก็คือกลิ่นมิ้นนะคะที่ฟิล์มคิด ก็คือกลิ่นหอมๆเย็นๆนิ่ม
นิ่มไหม
slow
หัวนิ่มมากเลย
หัวหมีหัวหมีนี่นะคะ นี่นะคะสกุชชี่หมีน้องฟิลบอกว่านิ่มแล้วก็ slow กลิ่นก็หอมใช่ไหมน้องฟิล
นิ่ม ขาก็นิ่มฟิล์มอันนี้เรียกว่าสกุชชี่อะไรหรอ
Baby Bear i bloom
Baby Bear
i bloom
บูใหญ่ใหญ่กว่ามือน้องฟิล
ฟิล์มว่าชิ้นนี้น่ารักมากเลยนะคะแล้วก็เป็นรุ่นใหม่
เดินได้ด้วย
นี่นะคะสกุชชี่ Baby Bear ฟิล์มกับฟิลชอบมากๆเลยนะคะ
ว้าว
จากร้าน
ชวาค่ะ
มีนึกด้วยนะคะมีนึกแล้วก็คลิปหน้านะคะฟิล์มก็จะรีวิวสกุชชี่
อะไรเหรอ
สกุชชี่ซาลาเปา
ซาลาเปา i bloom
นี่นะคะคลิปหน้า
พี่ฟิล์ม น้องฟิล์มขอสกุชชี่นะ บ๊ายบาย
ฮะ อ้าว ฮะ ยังงงๆอยู่ <laughs> ติดตามฟิล์มฟิลได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ฟิล์มไปแล้ว